เนี่ย
ที่เซลฟี่จุดเซลฟี่
จุดเซลฟี่ <laughs> โอ้ถูกใจนะโมมากเลย
กิงคอง
โอ้คิงคองยักษ์
คิงคอง
โอ้พ่อลืมเห็น หลักกิโลยักษ์ด้วย ครับตอนนี้เราอยู่ที่แกงใต้ตำนานโป่งนะครับอยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้านะครับนี่ด้าน นี่ครับ เราจะพากันไปชมสวนเพราะว่าเมื่อนี้เพิ่นเปิดเมื่อแรกครับเปิดบริการนะครับ จะพาเข้าไปชมสวนด้านในนะครับ
นะโมสวัสดีครับพี่น้อ
อ่าสวัสดีครับ
ง
ครับนี่ก็คือบริเวณด้านหน้าทางเข้านี่ครับ แกงใต้ตำนานโป่งนะครับ เราจะพาเข้าไปชมด้านในครับเป็นสวนนะครับเป็นสวน ให้นักท่องเที่ยวเข้าชมนะครับด้านในแล้วก็จะมีทั้งกับข้าวกาแฟสดอยู่ด้านในนี่นะครับ ถ้านักท่องเที่ยวหิวข้าวก็สามารถเข้าไปกินข้าวก่อนที่จะเข้าไปชมสวนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของน้องนะโมนะครับที่มาที่นี่ เราจะพาไปชมบรรยากาศด้านในครับ วัดอุณหภูมิก่อน
เพิ่งเปิดวันนี้วันแรก อ้าวเหรอ
แล้วแล้วเด็กต้อง ขนาดนี้
หนึ่งร้อยสิบ
ร้อย
ร้อยสิบเซนถึงจะ
อ๋อแล้วจะเสียใช่ไหมครับ
อ่า
ไป ไปไป
อ่าดูอันนี้มีเงินด้วย
ครับนี่คืออะไรอ่ะ
ดูดอก อยาก
นี่ครับเราเดินเข้ามาขวามือเราก็จะมีกับข้าวนะครับเป็นบุฟเฟ่
คุณพ่อครับมี
ครับ ครับไป เป็นบุฟเฟ่นะครับข้างในถ้าเราหิวข้าวนะครับ กี่บาทนะช่างยอ
บัตรเหรอบัตรบัตรคนละสี่สิบ
ถ้าเราหิวข้าวเราก็
เราต้อง นี่ครับ
เข้าไป
คนละสี่สิบบาท
เข้าชมสวนด้านในนี่นะครับเป็นสวนนะครับ แกงใต้ตำนานโป่ง คนละสี่สิบบาท น้องนะโมไม่ได้เสียนะครับต้องสูงหนึ่งร้อยสิบเซนขึ้นไปถึงจะได้ เสียซื้อตั๋วนะครับ
ด้วย
โอ้ยอะไรเนี่ย
องุ่นไง ของแท้นะเนี่ยอันนี้อันนี้ของแท้นะของแท้นะ
ว้าว ของแท้หรือของปลอม
ของแท้
ใส ว้าวมีองุ่นด้วย
จริงของแท้
ว้าวขวามือนี่เป็นอะไรล่ะนะโม เนี่ย
ที่เซลฟี่จุดเซลฟี่
จุดเซลฟี่ <laughs> โอ้ถูกใจนะโมมากเลย ตำนานโป่งนะครับ
อยากไหม
เพิ่งเปิดวันนี้วันแรกนะครับ เพิ่งปิดช่วงโควิดแล้วก็มาเปิดนะครับ
โอ้วันแรก
วันแรกเลยโอ้ตรงโน้นมีอดซาร่าพร้อมนะโมพุ่นน่ะ คุณครับ ปาดมารยาทดีขนาดเลยน้องนะโมพี่น้องบนดูครับถอดเกลือพร้อม ไม่ต้องถอดก็ได้ครับ <laughs> ไปเดินต่อ
ขวานตำม่วง
นี่ไงครับ คุณพ่อเอิ้นโอนสลานะ
คนฉลาด
โอนสลา โอ้มีม้าด้วยนู่นน่ะนะโม ว้าวด้านโน้นมีม้าด้วยสองตัว อ้าวขี่ชิงช้าด้วยคนละอันเลย โอ้โหชิงช้ายักษ์
มานี่มองมานี่ลูก ม่วนบ่ครับ
เสียวมากครับพี่
<laughs> เสียวบ่ครับม่วนบ่ครับ
ม้วนบ่ครับ
บอลครับ
เสียวบ่ครับ
เสียวเหมือนกันนะคือ
เออเสียวเหมือนกันนะครับไปเดินต่อพอแล้วมันฮ้อนแดด
ไป อ่าลงไปเอาทีละหน่อยไป
เอาทีละหน่อย ว้าวอนโมนำหน้าเร็วนำหน้า มานำหน้าเลยไกด์นำเที่ยวนะ
อยากดูไว้หมูจะไปดูมานะคะ
ครับไปดูม้านู่นหน่อยมีม้าด้วย
ไปดูมานะครับพี่น้อง
อ่านำมาเลยครับพี่น้องหันหน้ามาเอิญได้ไหมล่ะ กวักมือเรียกด้วย มามาพี่น้อง
มามาพี่น้องมาดูมากันครับ
ผมจะพาเที่ยว เวอ
มีมาพาไปเบิ่งมา
โอ้ฟ้าไปเบิ่งมาเลยบุตรอ่ะ
โอ้อ้วน
กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย
กินใหญ่เลยกินใหญ่เลยเคยเห็นบ่ครับมานะครับ
เคยเห็นครับมานะครับ
โอ้คนเคยเห็นอยู่ตัวมานะ
ว่า
มา
ห่วย
ห้วย
อ๋อกินฟอง
โอ้คิงคองยักษ์
กิงคอง
โอ้พ่อลืมเห็น หลักกิโลยักษ์ด้วย โอ้โห
ตรงนี้ก็มีนะ
ครับ โอ้หลักกิโลยักษ์แล้วก็พิงพี่คิงคองด้วย
จุดเช็คอิน
จุดเช็คอิน
จุดเช็คอินวัว
ครับ
วัว
เออ โอ้นั่งช้างมีนั่งช้างด้วยอันดิ
ฮะ
จุดนั่งช้างแต่ว่า
มันไม่มีช้างแล้ว
แต่ว่าไม่มีช้างนะครับ
เขาเอาไปนู่นหมดแล้วไง
เพราะว่าเพิ่งเปิดวันแรกนะครับนี่ตำนานโป่ง ก็เลยไม่มีช้าง เอาเดินมาทางนี้ดู มีอะไรบ้าง
โอ้
โม
โอ้
โอ้โห ตรงนู้นเป็นอะไรหนอนทางนู้นน่ะ นักท่องเที่ยวก็เงียบเหงาครับ คนก็ยังไม่มาเที่ยวกัน แต่ก่อนจะมีสามล้อนะครับ บริการนะครับ มีสามล้อ สามล้อเครื่องนะครับ อ่า เพิ่นหยุดช่วงโควิดเนาะ เลยบ่มีสามล้อค่อยบริการพี่น้องกว้างนะครับ นี่เป็น เป็นร้อยร้อยไร่บ่ได้ครับที่นี่ นี่ไงเจอแล้วสามล้อ
ไปคุณแม่หน่อยมาทานให้ด้วย
มีสามเบาะครับ
อาหารมาสิคนครับ
แต่ว่าเพิ่น อ่าคนขับหันมา
จะไปไสครับ
ไปใช้ครับ
ไปไสครับ
ไปถึงคืน
หันหน้ามาสิครับ
อย่าทำนะ ไปไสครับ
ไปถึงคืนเร็ว
อยู่ไสครับ
ป้าลงมา
ไป
นี่ครับ ถ้า ถ้า อ่า เหตุการณ์ปกตินะครับบ่ติดช่วง ช่วงโควิดเนาะครับ แต่บ่ติด แต่บ่ติดช่วงโควิดนี่ก็เพิ่นสิมีสามล้อรับส่งครับ แต่นี่เห็นนักท่องเที่ยวยังบางตาเพิ่นก็เลยบ่มีบริการรับส่งเนาะครับ โอ้เพิ่นสร้างเพิ่นสร้างหลายใหม่หลายอย่างเนาะ
ทำใหม่กำลังทำใหม่
กำลังทำใหม่หลายอย่างเลย
ไปเนี่ยคุณแม่จะไป
โม ทุ่งดอกเวอร์บีน่าว่าซั่นเด้โอ้สวยมากครับเนี่ย
สวยมากเลย
มา
มาชมสวน
โอ้โห ชมสวนครับมื้อนี้มาชมสวน
ระวังครับ ระวังตก
ด้านขวานี่ก็เป็น โอ้เพิ่นเฮ็ดอิหยังอันนี้
แกะสลัก
โอ้รูปแกะสลัก
เมียหนุนด้วย
นี่ไงดอกเบอร์บีน่าไง
เมียหนุนด้วย
นี่ไงครับ โอ้นี่ <laughs> บ่ได้เบิ่งบักองุ่นท่านี่โอ้โหองุ่น
อันนุนเยอะ
สุกแล้ว ครับองุ่นเยอะเลย
อันนุนถูกแล้ว
ครับ ง่ายๆโอ้โหสวยจังเลยสีชมพูเอ้ยสีม่วง
มั่ว
สีม่วงสวยมากเลย
อืม
โอ้โหเป็นทุ่งเลย ทางนู้นก็เป็นทานตะวันครับนู่น
กำลังขึ้น เพิ่งปลูกใหม่
กำลังขึ้นเพิ่งปลูกใหม่ ทานตะวัน
อืม
ไอ้เราเรากลับไปทางเดิมดีกว่า
โอ้เสียดายครับบ่บ่มีบริการสามล้อเครื่องเนาะครับ ก็เลยต้องย่างพาน้องนะโมย่างอ้อมเอาครับย่างได้ซับย่างได้ซ้ำย่างได้เหรอครับ <laughs> ย่างได้ซ้ำใดก็ย่างซ้ำนั่นโอ้นี่ก็เป็น
จับฝั่งนี้นะ
โรงอาหารนะครับ โรงอาหารหรือร้านอาหารแคนทีนนะครับเนี่ยตรงนี้นี่ก็คือทางเข้าที่เราเข้ามา ถ้าใครหิวข้าวก็กินข้าวกันก่อนนะครับ อยู่ข้างในมีกาแฟสดมีข้าวนะครับ ข้างในนี้
แม่ น้ำไม่หน่อยกูจะชน
นี่เป็นทางออกแล้วครับ เดินไกลบ่ได้ครับ เดินไกลมันฮ้อนนะครับบ่มีรถบริการก็เลยพาน้องนะโมย่าง อ่าบริเวณทางเข้า นี่ก็เป็นทางออกนะครับนี่บริเวณทางออก ด้านตรงนี้ก็จะเป็น รูปที่ทาง เจ้าหน้าที่ของสวนนะครับถ่ายไว้ให้นักท่องเที่ยว ไว้เก็บเป็นที่ระลึก นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้น้องนะโมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ฝนกำลังมาเลยครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ